ต่อจากเมื่อกี้นะคะ ต่อจากเมื่อกี้ อ่า เมื่อกี้บอกว่า now complete the sentence หลังจากนั้นเราก็มาสร้างประโยคให้มันถูกต้องและก็เกี่ยวกับเพื่อนของเราที่เราถามเข้าไปเมื่อกี้สองคนน่ะ เราได้คำตอบว่ายังไงนะคะ ดังนั้นเนี่ยแต่ละคนนะคะ การทำมาจะไม่เหมือนกันนะ แล้วแต่ว่าเราถามใคร อ่ะ เขาบอกว่า use likes ที่เติม es เออเติม s กับ doesn't like คำว่า doesn't like หมายถึงไม่ชอบ แต่ถ้า like แปลว่าชอบจำไว้นะคะ doesn't ใช้กับบุคคลที่สองที่เรากล่าวถึงก็คือเพื่อนเป็นต้น เพื่อนหรือว่าคนอื่นๆเป็นต้น แต่ถ้าสมมุติว่า don't like จะเป็นพูดถึงตัวเราเอง I don't like math I don't like English I don't like Thai เป็นต้น แต่ถ้าสมมุติว่าเราพูดถึงบุคคลที่สามบุคคลคนที่สองอ่ะ เราจะใช้คำว่า doesn't โอเค จะเป็น doesn't like แปลว่าเพื่อนไม่ชอบ ใช้คำว่า doesn't คำนี้ D O E S E N T อ่านว่า doesn't นะคะอ่ะ ประโยคแรกข้อที่หนึ่งจุดจุดจุด is a girl in my class is a girl แสดงว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิงอ่ะสมมุติว่า ใครล่ะ ชื่ออะไร สมมุติว่า teacher อ่ามีเพื่อนชื่อกันนี่อ่า teacher ก็เขียนคำว่ากันนี่ is a girl in my class กันเป็นเพื่อนผู้หญิงที่อยู่ในห้องเรียนของฉัน she she นั่นหมายถึงสรรพนามที่แทนตัวผู้เด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ she จุดจุด computers อ่าสมมุติว่า teacher ถามว่ากันนี่เนี่ยเขาชอบคอมพิวเตอร์ไหมกันนี่ตอบว่า no กันนี่ไม่ชอบ teacher ก็ต้องใส่คำว่าอะไร like หรือ doesn't like doesn't like ใช่ไหมคะ she doesn't like computer เป็นต้นนะคะอ่ะสมมุติข้อสอง she จุดจุดจุดอ่ะชอบไหม music she ชอบไหมคณิตศาสตร์เติมลงไปให้ถูกต้อง ส่วนข้อที่สองเป็นเด็กอ่ะ a boy a boy แสดงว่าผู้ชายเด็กผู้ชายอ่ะสมมุติว่าอ่าเด็กผู้ชาย teacher ถาม ถามใครดี เอ๊ะชื่ออะไรบ้างอ่ะจำชื่อไม่ได้อ่ะถามถามม่อนละกันอ่ะถามม่อน ม่อนชอบไม่ชอบอ่ะสมมุติว่าม่อนชอบคอมพิวเตอร์ teacher ก็เขียนคำว่าม่อน is a boy จะเขียนชื่อเล่นชื่อจริงก็ได้นะคะ in my class ม่อนเป็นเด็กผู้ชายในห้องเรียนของฉัน He likes computer เขาชอบคอมพิวเตอร์ เขาชอบ music ไหม เขาชอบคณิตศาสตร์ไหม ก็ให้เติมลงไป โอเคไหมคะ ไม่ยากนะตรงนี้นะ มี doesn't like กับ like แค่นั้นเอง โอเค ลองทำดูนะคะ